เดี๋ยวพบกับผู้บรรยายอยู่ท่านครับรับประกันความมัน พี่เจครับวันนี้เนี่ยมาช่วยภาคสีสันครับเจ้าของผู้ที่ทำสนามบอลครับสนามไม่นุ่มอะไรก็โทษแกครับวันนี้เนี่ยแกมาแล้วครับมา
ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีวันนี้ได้มีโอกาสได้มาเยือนที่สนามไต่แข่งนะฮะ แล้วก็ได้ฟังพี่ สง่าภาคแล้ว สนุกฮะ ก็เลยขอแจมด้วยนะครับ คู่ที่สองนะครับใครเจอใครครับพี่สง่า
ชุดสีส้มน้ำเงินนี่ชุดรับแขกครับ
ชุดรับแงกนะฮะ
ครับผมสีน้ำเงินนี่เป็นรุ่งเจริญทรัพย์ครับ
รุ่งเจริญทรัพย์นะฮะ
ครับผม
สีส้มนี่คือชุดรับแขก
ชุดรับแขกครับ
นะแต่ถ้าชุดนอนต้องมองข้างหลังนะฮะ
ถูกต้องครับ
เมียนั่งอยู่นะฮะน่ะชุดนอนนะ
ใช่ ถูกต้อง
แต่ถ้าชุดไม่ได้นอนอีกชุดหนึ่งฮะราคาจะแพงหน่อย
ครับ ถ้าชุดสีน้ำเงินนี่จะตามมองเสื้อกล้ามครับเทพเบสเนี่ยสิครับ เจ้าเพาะ
ที่ แขนสักข้างซ้ายใช่ไหมฮะ
ครับผมสักปลาไหลครับ
ปลาไหลนะฮะ
ครับ
พอดีเงินหมดนะฮะเกตไม่มีฮะ นะเลยได้แค่ปลาไหลไปก่อน
ปลาไหลครับมาครับผู้สินเรียกทั้งสองทีมแล้วนะครับ ก็ลงบอลพอสมควรแล้วนะครับ
รายการนี้ผู้สนับสนุนเต็มสนามเลยนะฮะ
เต็มเลยครับ
โอ้โห
แต่ไม่มีคนจ่ายครับให้มาติด
มีแต่ป้ายฮะแต่เงินยังไม่มาฮะ
มีแต่ป้ายครับแต่เงินไม่มีมาครับมา
เนี่ยต้องชื่นชมครับเจ้าของสนามนี่ใจดีจริงๆฮะนางเงินไม่มาแต่ป้ายมาก่อนนะฮะ
ป้ายมาก่อนครับให้ติดฟรี
โชคดีที่ ร้านอิงเจ็ตนี่ให้เครดิตมาก่อนนะฮะ
ให้เครดิตก่อนเลยครับ
ครับอีกสักครู่ฮะจะได้ชมกันแข่งขันครับอันนี้เป็นรายการอะไรครับพี่สง่า
แชมป์ชนแชมป์ครับสี่เส้า
แชมป์ชนแชมป์ฮะ
แชมป์ทั้งสี่ทีมครับ
โอ้โห
มาเจอกันในวันนี้ครับใครที่ชมไลฟ์สดครับเข้าในเพจสามบอลยาเตียไทยแข็งแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เบาๆครับ
แชมป์ชนแชมป์ กดเบาๆก็ติดนะฮะ
ครับ
นะเอาละครับจะเริ่มทำการแข่งขันแล้วฮะในคู่ที่สองแชมป์ชนแชมป์ครับ ระหว่างสีส้ม
ชุดรับแขกครับ
ชุดรับแขกครับสีน้ำเงิน
รุ่งเจริญทรัพย์ครับ
ลุงเจริญทรัพย์ครับโอ้โหชื่อเพาะเลยฮะ
สุดยอดผู้ไทยจำกัดครับ
อันนี้ได้แชมป์จากรายการอะไรฮะรุ่งเจริญทรัพย์
สี่เศร้าครับแชมป์สี่เศร้าทั้งสี่ทีมครับที่จัดค้นหาแชมป์มาครับ
สี่เศร้า โอ้โห แล้วหมายเลข6นี่ของชุดรับแขกนี่มาจากเกาหลีใช่ไหมฮะ
ต่างชาติล้วนครับเลยครับ
ต่างชาตินะฮะ
พ่อเป็นมังคุดครับแม่เป็นฝรั่งครับนี่ครับ
โอ้โห เนี่ยครับพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ครับพูดไทยไม่ได้ครับแต่เขมรนี่ชัดเลย
ชัดเจนครับที่บ้าน
หมายเลข6ฮะ
หัวแดงกับทั้งทีมครับ
เอาละครับเริ่มการแข่งขันครับ นะชุดรับแขกครับเปิดศึกก่อนเลยฮะ นะรุ่งเจริญทรัพย์ครับผู้รักษาประตูโอ้โหผู้รักษาประตูนี่ต่อไปไฟด้านหลังต้องติดด้วยนะครับเพราะว่ามองไปแล้วมองไม่เห็นหน้าเลยฮะ
ครับผมมาจากใต้ครับ
เหมือนเสื้อลอยได้เลยนะฮะ
ถูกต้องครับเด็กใต้ครับมา
<laughs> เอาละครับ ชุดรับแขก จังหวะ
ทางด้านสีน้ำเงินนี่รุ่งเจริญทรัพย์ครับเดี๋ยวต้องดูหัวจังหวะนี้ล้วงบอลมารุ่งเจริญทรัพย์โดนโต้แล้วมาชุดแล้วแขกไหลมาทางด้านเจ้าตั้มรับแล้วคืนมาด้านเจ้ายุแล้วเปิดมาให้กับบอลด้านเจ้าซ้ายแล้วยิงเรียบร้อยโอ้ย
โอ้โหจังหวะยิงสุดท้ายจบไม่ได้ครับ33ฮะผู้รักษาประตูนี่จั่วลมเบาๆครับมา โอ้โห ถือว่าเริ่มต้นได้ดีครับสำหรับชุดรับแขกฮะ แล้วรุ่งเจริญทรัพย์เนี่ยผู้รักษาประตูแหมยิ้มนิดนึงฮะถ้ายิ้มนี่จะเห็นนะฮะ
ครับ
แล้วขอรอยยิ้มนิดนึงฮะ
ทางด้านเจ้าเจมส์ครับมา
เก็บบอลได้ตรงกลางครับชุดรับแขกจังหวะนี้โดนแหมหนุนข้างหลังนิดนึงครับนะทำให้ ต้องรีบไปตั้งรับเลยครับสำหรับรุ่งเจริญทรัพย์ครับ มีหมายเลข18โอ้โหแล้วผมทองทั้งทีมฮะ
ทั้งทีมครับนี่ครับ
โอ้โห เล่นแล้วทันทีครับชุดรับแขกหมายเลข10ลองสับไก่เอาผู้รักษาประตูมา โอ้โห
สุดยอดประเทศไทยจำกัดครับ
โอ้โหนี่ฮะ พุ่งไว้ก่อนครับผู้รักษาประตูของรุ่งเจริญทรัพย์ฮะ รับมาครับรุ่งเจริญทรัพย์พยายามจะตัดตรงกลางเก็บบอลได้ถูรับแขกหมายเลข9จะลองสับไก่ดูโอ้โห ดูผู้รักษาประตูของรุ่งเจริญทรัพย์ครับมา
แกชอบล้มครับ
ตรงกรอบไม่ตรงกรอบเนี่ยแกล้มไม่ก่อน
ถูกต้อง
ล่าสุดเดินเข้าห้องน้ำแกก็ล้มฮะ
ล้มไปแล้วรอบนึงครับ
<laughs> เหยียบขี้ลูกฮะ มาดูฮะ ผู้รักษาประตู รุ่งเจริญทรัพย์ยกยาวๆมากองหน้ามาเก็บไม่ได้ครับ64 64นี่ก็ย้อมผมเหมือนกันนะฮะ
ยอมผมครับยอมเสร็จครับรีบมาแข่งครับ
โอ้โห มารีบไปหน่อยครับ
แต่นี่ครับเบอร์21ไม่ต้องยอมครับเพราะไม่มีผมให้ยอมครับ เหนียวเปรี้ยวข้าวเหนียวลื่นครับมา
ว่า โอ้โหล่าสุดขับรถเร็วไปหน่อยครับผมปิวไปเลย ผู้รักษาประตู ค่อยๆเล่นแม่แต่หลอกตึงจังหวะครับ ตรงกลางยังมีให้เก็บบอลอยู่แต่ชุดรับแขกครับเก็บบอลได้แล้วโอ้โหต้องขี่ออกไปครับ
เดียครับพี่ครับเดี๋ยวแกเตะบอลเสร็จเองก็ต้องรีบไปผมจีวรแล้วเข้าวัดต่อนะครับแล้วเจ้าเอ็มพี โอ้แกหนีมาครับ
แม่ อ๋อนี่ภารกิจเฉพาะเลยฮะ
ภารกิจเฉพาะเลย
โอ้โห
ไม่มีใครรู้ครับมีผมรู้คนเดียว
อันนี้ รู้คนเดียวโอ้โหแต่เจ้าว่ากำลังตามหาอยู่ฮะ
ครับ ยุคนี้สมัยนี้ไม่เป็นไรครับมันอยู่ที่วัดนี่จะออกไปไหนก็ได้ครับ เป็นอิสระแล้วครับพระครับ
โอ้โห เอาครับ อนาคตยังไงโอ้โหต้องเคลียร์ออกไปครับ64
ครับทางด้านเจ้าตะครับนี่ครับ
รุ่งเจริญทรัพย์ครับแหมแชมป์ชนแชมป์แบบนี้ต้องโชว์กันหน่อยครับ แล้วเก็บบอลได้ตรงกลางรุ่งเจริญทรัพย์26ฝั่งซ้ายสับขาหลอกดึงจังหวะมีผู้เล่นมาบังไว้ก่อนหมายเลข6ครับโอ้โหดูโดนชนข้างหลังนะฮะ
โอ้จังหวะฟาวครับแม่แกไปใช้มือครับ
นี่ครับต้องชื่นชมครับจังหวะ50-50 แบบนี้นี่ถือว่าน่ารักเลยทีเดียวครับ
ร้อยนี่พอดีครับมา
ผู้เล่น เบรกไม่อยู่โอ้โหดูหมายเลข8เล่นทั้งฝั่งโอ้โหพื้นที่แคบๆนี่ของ
55
ชุดรับแขกถือว่าเล่นได้ดีครับ
ครับผมเยาวชน
ดูหมายเลข 6
เป็นเยาวชน18 ปีนะครับ
โอ้โหดูฮะยำโชย มาผู้สาวประตูเห็นโซ่ซ่าซ่าอย่างนี้ก็ปัดได้อยู่นะฮะ
ครับว่าสุดยอด
โอ้โห ผู้สาวประตูของรุ่งเจริญทรัพย์นะฮะ โอ้โห
แต่ยิงได้ดีทีเดียวครับถ้าไม่ยิงอาจจะดีกว่านี้
แล้ว กระชอกออกมาได้อยู่รุ่งเจริญทรัพย์ดูรุ่งเจริญทรัพย์โอ้โห แม่ต้องมาจ่ายสุดท้ายแน่นะเพื่อนเก็บบอลไม่อยู่ครับมาดูครับชุดรับแขกหมายเลข10ยกมือแม่แกคิดว่าอยู่หมอลำหรือไงแล้วดูครับหมายเลข8ฮะ ไปหมายเลข9แต่แหมสีผมสวยเลย ยังได้ทุ่มเข้าไปครับ เก็บบอลได้สวยโอ้โหตรงกลางของชุดรับแขกเนี่ยเก็บกินได้หมดฮะ
เก็บบอลได้
หมายเลข18บวกมา18พยายามจะจ่ายทะลุช่องยังเก็บบอลได้อยู่ที่หมายเลข6หมายเลข6นี่โอ้โหแกสูงจริงๆครับ เอาสามประตู
เจ้าเจมส์ครับผู้รักษาประตู
ยัง ดึงจังหวะนี้สวยเลยครับนี่ครับอายุมากมากประสบการณ์ครับ
ทำงานครับส่วนใหญ่
แล้วจังหวะนี้
ได้เปรียบครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อไปครับมาจังหวะนี้ ยังไงครับเจ้าบีอันนี้จะทำงานจากบริษัทไอซินครับนี่สีครับ
นี่ฮะโอ้โหเป็นพนักงานบริษัทครับตำแหน่งแกนี่อยู่แถวหน้าห้องน้ำฮะ
ครับ ถูกครับ
นะครับติดไม้ติดมือก็เป็นผ้าเช็ดทุเช็ดโต๊ะไปยังเก็บบอลได้อยู่ครับ ชุดรับแขก โอ้แต่ดูจากการเล่นบอลแล้วไม่รู้ว่าทำงานกันหรือเปล่าครับชุดรับแขกเอง
ไม่ทำครับเป็นนักเรียนทั้งหมดครับ
อ๋อเป็นนักเรียนทั้งหมดเลยนะฮะโอ้โห
ครับผมนี่ครับไปแข่งเทมโปที่โคราชมาครับไปแข่งมา4
ผล
ครั้งแล้วครับประวัติสุดยอดเลยครับนี่ครับ
นี่นะฮะ
ครับตกรอบทั้ง4 รอบเลยครับ
โอ้โห อนาคตจะส่งต่อไหมฮะ
ก็ ตัวใครตัวมันแล้วครับ
ว่าไป4 รอบตกรอบ4 รอบฮะ
ตกรอบ4 รอบเลยครับด้วยประสบความสำเร็จครับ
ว่า ต้องชื่นชมครับจิตใจคนที่ส่งไปร่วมแข่งขันนะฮะ4 รอบก็ยังส่งนะฮะ ยังได้อยู่ที่รุ่งเจริญทรัพย์ครับ18แหม18ของรุ่งเจริญทรัพย์นี่
เก่าครับนี่ครับทองคำ
แหมเห็นหน้าตาแกแบบนั้นอายุแค่12เท่านั้นนะฮะแต่หน้าตาแกยาวไปหน่อยครับ
30 40แล้วครับผม
อ๋อ40แล้วเหรอฮะ
ครับผมไม่มีแล้วครับคุณทองคำครับมา
ว่า
สุดยอดผู้ไทยจำกัดครับ
อย่างได้ทุ่มเข้ามารุ่งเจริญทรัพย์แหมโอ้โหดูจังหวะบังแล้วก็ออกไปครับแหม19นี่ขาคล่องเลยทีเดียวครับแต่ถ้าเข้าบอลนี่มือคล่องกว่านี้อีกฮะ
จังหวะ มาดูครับทางด้านเจ้าตั้มครับโอ้จังหวะนี้เปิดบอลให้กับทางด้านเจ้ายุไหลมาทางด้านแดนกลางตบบอลให้กับทางด้านว่าอย่างไงหมายเลข6มาจากกาฟิลให้กับทางด้านเจ้าตั้มแล้วหัวด้วยขวาติดบล็อกมาทางด้านเจ้าเคมาที่ทางด้านเจ้าตั้มแล้วเปิดบอลแต่ยังว่าโอ้ย
แหมทะแยงลึกไปหน่อยครับออกไปเลยครับโอ้โหเพื่อนเนี่ย
เส้นมันไม่ตรงหรือเปล่าครับพี่เจมส์
แต่ต้องโทษบริษัทนะฮะทำเส้นไม่ตรงครับแต่ว่ามองจากสายตาแล้วตาแกน่าจะเหล่นะฮะ
โอ้ อะไรก็จะเหล เหลสาวเก่งนะครับพี่ครับ
อย่างได้อยู่ที่
ก็วันนี้ไพโรจน์ไม่มาเลยครับวันนี้ไพโรจน์นี่ โอ้โหครับพี่เดี๋ยวเดินลงนี่พี่เจมส์เดี๋ยวดูไพโรจน์นี่ทีเด็ดเลยครับ
อ๋อไพโรจน์นี่ทีเด็ดเลยนะฮะ
ทีเด็ดลงโอ้โหนี่ครับ
แต่ถ้าเป็นลุงจำปานี่เด็ดกว่านี้อีกฮะ
โอ้ อกหักเดือนหนึ่งนี่3 ครั้งครับผม
โอ้โหอกหัก3 ครั้งเลย
เดือนหนึ่งครับ
โอ้โหล่าสุดขาหักไปแล้วนะฮะเพราะอกไม่มีให้หักแล้วฮะ
ครับ วันวันไม่ทำอะไรครับมาบอลไม่ซ้อมครับ
มีแต่สาวนะฮะ
โรงงานไล่ออกเพิ่มพุทธทีครับไปก็
โอ้โห ประวัติดีนะฮะคนแบบนี้
ครับสาวออฟฟิศนี่กระจุยกระจายหมดครับมา
หลังๆมาเล่นแต่แม่บ้านนะครับเพราะว่าสาวออฟฟิศไม่เล่นแล้วฮะ
ถูกครับแม่ เล่นแต่แม่บ้านไปแล้วครับตอนนี้นี่
มาดู เดี๋ยวผู้สาประตูให้ไปที่ใบเลข10ฮะ มา ชุดรับแขกด้วยครับแหมแค่ชื่อด้วยก็ไม่กลัวใครนะฮะ
ครับสุดยอดเลย
รับได้หมดฮะ
รับได้หมดครับนี่ครับ
โอ้โหแล้วดูครับแบบวนหนึ่งจังหวะ2 3 4แล้วยิงโอ้โหหมาย18นี่คล่องเลยฮะ
คล่องครับพี่ครับ
โอ้โห
บอลไม่เคยซ้อมครับแต่เล่นคล่องครับ
แต่เล่นคล่องฮะ
แกเล่นวินนิ่งครับเลย
โอ้โห แต่เล่นเร็วมากมีประคองอยู่หมายเลขโอ้โหหมายเลข6นี่ต้องชมครับกองกลางถือว่าแกคุมได้หมดเลยฮะ แล้วดูการถ่ายบอลเอาทางด้านของ
โอ้ย โอ้ยเย็ดเปรี้ยวโอ้โห ซูมกล้องเข้าไปดีครับโอ้โหครับยิงลูกนี้ครึ่งสนาม
อย่าซูมลึกนะฮะ
โอ้โหแล้วเจ้าเทวา โอ้โหแล้วนี่ครับไปหนุ่มผมทองครับ
โอ้ มายิงเข้าไปแล้วแต่อย่าซูมลึกครับผู้สาประตูของ รุ่งเจริญทรัพย์ไม่ใส่กางเกงในฮะ
โอ้ยครับผมไม่ได้โอ้โหเอาเลยครับลุงเจริญทรัพย์ครับ
เอาแล้วครับเกิดขึ้นแล้วครับ
อะไรเกิดขึ้นครับ
ว่าไปแข่งไกลๆตกรอบแต่ว่ามาถึงถิ่นแล้วนะขึ้นนำไปก่อนครับ1-0ทางด้านของชุดรับแขกฮะรุ่งเจริญทรัพย์ต้องวิ่งอย่างเดียวไม่ได้ครับแต่ต้องเอาสกอร์ด้วยนะฮะ ดูหมายเลข99แกบังบอลได้สุดยอดเลยทีเดียว
ครับนี่
64ยกมาเอาเป็นทางด้านของชุดรับแขกเอาจังหวะนี้ครับยังได้อยู่เป็นการชนข้างหลังแต่ กรรมการยังให้เป็นลูกได้เปรียบอยู่ที่หมายเลข33ดูหมายเลข9แล้วจะลองสับไปทางฝั่งซ้ายกระชากเข้ามาเป็นหอง ยังเก็บบอลได้อยู่ ดูรุ่งเจริญทรัพย์รุ่งเจริญทรัพย์เป็นเอาหู
ฟาวครับจังหวะนี้
แหมถ้าแซกเก่งอย่างนี้นะครับไปหาหน่อไม้ครับ
นี่ครับแล้วผู้รักษาประตูที5แล้วเพิ่งกลับมาจากการแข่งขัน
อันนี้อยู่ที่5นะฮะ
ผู้รักษาประตูก็เกมที่5ครับพี่ครับ
โอ้โห ดูสั่งใหญ่ครับผู้รักษาประตูสั่งใหญ่เลย นะหลังจากที่โดนไปแล้ว1ลูกนะฮะ ต้องออกโลงหน่อย หมายเลข10ครับของ ชุดรับแขกครับ จะเล่นแบบไหน จะลองปั่นโอ้โห
โค้งไม่พอ
ว้า
ครับ
แต่ผู้รักษาประตูของ รุ่งเจริญทรัพย์นี่แกก็บินตลอดฮะจะมาแบบไหนอย่างไรแกบินอยู่ทุกครั้งเลย เช็คแล้วโยกยาวๆมาแล้วก็ยังเก็บบอลได้ครับ18แล้วโอ้โหจังหวะนี้ ต้องบังแล้วยังได้เปรียบอยู่ รุ่งเจริญทรัพย์พยายามที่จะเบิ้ลวันทูแต่จังหวะนี้ กรรมการต้องให้ครับมา ดูว่าผู้รักษาประตูแต่ผู้รักษาประตูของชุดรับแขกเนี่ย อายุน่าจะสัก16ได้ไหมฮะ
16ครับ 16 หลายตัวครับ
16นะมายังหนุ่ม อ่อนเลยฮะ
มี4ตัวนี้กับ16ครับ
โอ้โห
นี่
ดูจังหวะนี้ ยังได้อยู่แล้วลองสับไกลดู
15ปี
เน้นๆเลยครับ
บางคนยังไม่หย่านมเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวเตะเสร็จวิ่งกลับบ้านเนี่ยไปกินนมแม่ครับบางคน แม่เค้นนมรอ
อันนี้คือยังไม่หย่านมเลยนะฮะ
ยังครับยังไม่หย่านม
แหมพอลงไปนี่อย่าไปพูดกับใครฮะกินนมลืมเลยฮะ แล้วก็ยังได้อยู่ที่รุ่งเจริญทรัพย์ครับหวดมาตรงกลางดูครับหมายเลข6นี่แกวิ่งยังไงก็เจอบอลนะฮะหมายเลข 6โอ้โหแกเป็นคนขยันก็แต่อยู่ที่บ้านนี่ไม่ทำอะไรเลยนะฮะ
ขยันครับ ทางบอลแกดีด้วยครับแต่
ทางบอลดีนะฮะ
ทางบ้านแย่ครับ
ทางบอลแย่เลยนะฮะโอ้โห
ไม่รับผิดชอบอะไรเลยครับกับชีวิต ไม่รับผิดชอบเลย
แล้วมาดูรุ่งเจริญทรัพย์จะอุดอยู่หรือเปล่า มาอีกแล้วครับต้องขึ้นหลังมาก่อนแล้วผู้รักษาประตูนี่ครับปาดเปรี้ยวจริงๆครับคนนี้ ยกยาวๆแหมพยายามจะต่อแกเอามา ยังกลับมาทันครับ ไปครับหมายเลข6โอ้โหหมายเลข6นี่ต้องชื่นชมครับอายุยังน้อยด้วยนะฮะ
16 15 ปีได้4 ขวบ
15 ปีนะฮะ
4 เดือนแล้วด้วยครับ
โอ้โห แล้วมา เป็นของรุ่งเจริญทรัพย์บ้างรุ่งเจริญทรัพย์โอ้โหเอาไปไม่รอดครับไปแล้วฮะทางด้านของชุดรับแขกแล้วยิงโอ้โห
เฉียดเสาสองครับแม่
ผู้รักษาประตูของรุ่งเจริญทรัพย์นี่ล้มช้าไปหน่อยครับแหมโชคดีที่บอลไม่ตรงกรอบนะฮะ มาเล่นกันใหม่แล้วพระอาทิตย์มี2ดวงหรือเปล่า โอ้โห18ฮะ
แต่เสร็จรีบผมจีวรรีบสตาร์ทรถไปเลยครับ
<laughs> แหมล่าสุดเนี่ยตอนนี้เก็บอยู่ในรถนะฮะ
เก็บอยู่ในรถครับนี่ครับ
แต่ว่าโชคดีที่ไม่เอาบาทมานะฮะไม่งั้นนี่ลำบากเลย
พิษเอ็ม พอดีป่าอยู่หลังรถครับไปเที่ยวเทคต่อแล้วตี
โอ้โห
5กับบิณฑบาตเลยครับ ครับ
เห็นตุงๆไม่ใช่อะไรนะซองนะฮะแกได้ซองมาจากกิจนิมนต์นะฮะ
ครับมาจังหวะนี้นี่มาอีกแล้วครับหมายเลข6นะครับ
โอ้โหดูฮะ
ด้วยความขยันครับ
ดู แล้วโอ้โหบังบอลได้สวยด้วย64วนสวยแต่ยังไม่ผ่านนะไปต่อหมายเลข10โอ้โหจังหวะนี้มา
โอ้โหตัดฟาวครับจังหวะนี้
ต้องขอโทษขอโพยเลยฮะขอโทษขอโพยเลยแล้วก็พูดเบาๆขอโทษนะโยม
ขอโทษนะโยมครับ เดี๋ยวดูไพโรจน์ครับตอนนี้ก็วอร์มแล้วครับ
ไผ่โรจน์นี่ตัวจี๊ดเลยนะฮะ
ตัวจี๊ดเลยครับ
ตัวจี๊ดแต่ว่ายังไม่ผ่านเนาะ
ครับเดินดรอป
โดนดอบนะฮะ
ไม่ซ้อมบอลครับว่าอกหักสามครั้งครับเดือนนี้นี่
อกหัก3 ครั้งนี่ครั้งที่4น้ำตาไม่ไหลเลยนะฮะ
ครับผม น้ำตาไม่ไหลครับดีใจครับ
พี่ใช่ โอ้โห
แข็งโป๊ก
แข็งโป๊กนะฮะคนนี้แข็งโป๊กเลย ดูมาอยู่ที่ จุดรับแขกหมายเลข10โอ้โห จุดรับแขกหมายเลขเอาลูกเปิดกลับมาเป็นทางด้านของ
เจ้า
รุ่งเจริญทรัพย์แต่เก็บบอลไม่ได้ พยายามจะยกมาแต่ต้องสกัดไปก่อนหมายเลข8แต่สกัดดีด้วยฮะยังไม่ออกยังบังบอลอยู่โอ้โหเป็นทางด้านของรุ่งเจริญทรัพย์รุ่งเจริญทรัพย์ดูจังหวะความเก๋าแล้วมองหน้าโอ้โห จังหวะนี้ถือว่าเข้าที่บอลได้สวยงามฮะและถ่ายเกมไปทางฝั่งขวา ดูครับการยืนสเต็ปของชุดรับแขกนี่ไม่ได้ใช้พื้นที่แบบมั่วๆนะฮะแล้วการยืนมี18จังหวะนี้ไปทางขวาแล้วยังไง ยังไม่ออกครับ สเต็ปบอลถือว่าใช้ได้เลยครับอายุยังน้อยด้วยแล้วการเล่นแบบเข้าขากันเป็นทางด้านของรุ่งเจริญทรัพย์บ้างมาแล้วรุ่งเจริญทรัพย์ตั้งให้สวยแล้ว จังหวะสุดท้ายครับมาจบไม่ได้ครับ29
นี่ครับความสดจะบดความเก่าเลือกความเก่าจะเขย่าความสดครับ
มา
ดูทรงบอลนี่โหทางด้านชุดรับแขกนี่จะดีกว่าเล็กน้อยครับ
ต้องดูฮะ รูปทรงดีกว่าค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนครับ18ดูครับการซอยขามา แล้วมีประคองทำช่องพยายามจะหลอกแล้ว ดูว่าเด็กอายุน้อยแต่สเต็ปบอลดีจริงๆเอาผู้สาประตูโอ้โห
นี่แหละครับปัญหาตรงนี้แหละครับปัญหาตัวเดียวเดี๋ยวแก้ไม่ได้ครับ
แก้ไม่ได้
การจบครับการจบ
การจบสกอร์นะฮะ
ครับผม
โอ้โห
เดี๋ยวมีตัวทีเด็ดครับนี่ครับตีนอนน้อยครับกองหลังนี่ครับโอ้โหตีนอนน้อยครับ
ตีนอนน้อยฮะ แล้วก็ฟังอยู่เพลงเดียวครับยังไม่ได้นอนนะฮะ
นอนเวลา3 ชั่วโมงครับผมเลยเชื่อครับ
นอน3 ชั่วโมงนะฮะ โอ้โห ขอบตานี่ลึกเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าแกใช้ชีวิตทำอะไรฮะเนี่ย
โอ้แกช่วยแม่ขายแกงครับครับ
อ๋อช่วยแม่ขายแกงนะฮะ
ยอมไม่ใส่จำกัดครับ
แม่
แกควงมือรัดยางแกงเนี่ยโอ้โหสู้แกไม่ได้
โอ้โห
ควงสูงนี่
ล่าสุดควงจนนิ้วเนื้อพันไปกับแกงไปแล้วนะฮะ
คือเขาว่าควงจน
คนกินนี่ถึงก็ต้องมาบอกกับแม่ค้าบอกว่าถ้ามัดขนาดนี้ไม่ต้องขายฮะเพราะแกกินไม่ได้นะฮะ
แกะยากครับมา
มาดูครับหมายเลข18เป็นทางด้านของชุดรับแขกครับหมายเลข9นี่ครับหมายเลข9กับหมายเลข6นี่โอ้โหคุมบอลตรงกลางได้ ชัดเจนฮะเอาทางด้านของ ละลองสับ ลุงเจริญทรัพย์นี่ตรงกลางยังเก็บบอลได้อยู่ครับ18
ทองคำครับ18นี่
ถือว่าเป็นนักฟุตบอลที่ชั้นเชิงเก๋าเลยทีเดียว
โอ้เก่าครับนี่ครับดูครับมิดฟิลด์ครับเก่ามากครับนี่ครับ
แล้วดูโยกนี่ครับเก๋ามากเตะออกซะเลย
เตะออกเลยครับ
ชมนัก <laughs> ออกแนวเขินนิดหน่อยฮะ ยังได้อยู่ที่ ชุดรับแขกฮะ แล้วทุ่มมาดูฮะมันจะมีหมายเลข6หมายเลข9แล้วก็18เนี่ยที่ ช่วยค้ำปักทองตรงกลางได้ค่อนข้างดีเอาดูโอ้โห
แทง
เข้ามาบล็อกได้ทันนะ
เข้าขากันดีครับ3ตัวนี้ครับ
สามคนเข้าขาเลยฮะ
ครับถ้ามีขาหนึ่งก็จะครบพอดีครับดัมมี่ครับ
มา
ตอนนี้มี3คนก็เข้าขากันเลย
ล่าสุดไปบ่อนไหนไม่มีให้เข้าแล้วฮะ หลังจากที่ติดเขาไปเยอะ มาดูทางด้านของ รุ่งเจริญทรัพย์บ้าง พยายามจะถ่ายบอลแหมพยายามจะ เล่นเกมเร็วแต่ก็ไม่ได้ฮะ
มาที่นาทิตเอ็มครับนี่ครับมา เจ้าบีครับมาอย่างไง โอ้ครับทองคำเจ้าบีคือไปเจ้าเจมส์ผู้ประตูที5ครับมาเจ้าทิศเอ็มมาแล้วทิศเอ็มเดี๋ยวเรามาดูอย่างไงงงว่ายังไงใครจะใส่บาตร
โอ้
โอ้ยก็หายไปแล้วครับสอง
โอ้โห
โอ้โห ครับ
โอ้โหแกกดแบบนี้ลูกใบไม้ร่วงแบบนี้โอ้โหถ้าตรงกรอบเนี่ยมีโอกาสเข้าเลยฮะ โอ้โห ถือว่าเป็นบอลสนุกเลยนะฮะเพราะว่าเป็นแชมป์เลยนะฮะ
ครับ แชมป์เลยครับแชมป์ทั้ง 4ทีมเลยครับมาเจอกัน
เนี่ยชั้ นเชิงการเล่นเนี่ยนะต้องชื่นชมเลยว่าแฟร์เพลย์สุดๆฮะในเกมตลอด เนี่ยต้องแข่งขันฟุตบอลต้องแบบนี้ครับชั้นเชิงจะแพ้ชนะยังไงแต่ก็ขออยู่ในเกมและจังหวะนี้ครับบุตรมาครับโอ้โห จะได้หรือเปล่าหมายเลข9ลงยิงโอ้โหชนเสา
โอ้โห ครับ
ว่าติดไส้โป้งไปนิดเดียวครับเหลียวโค้งออกไป
นาทีกว่าๆครับคือเวลาแรกครับทางด้านทิศเอ็มขวางบอลมาให้กับทางด้านเจ้าบี ตัดบอลมาในการทองคำ โอ้โหจังหวะนี้ก็มา
ต้องเข้าสกัดถึง2คนเลยทีเดียวครับถ้าหมายเลข18ของรุ่งเจริญทรัพย์ได้บอลเนี่ยเพราะว่าขาแกคล่องจริงๆฮะ
ครับ ดูเหมือนกับดัสกรทองเหลาครับนี่
คล้ายๆดัสกรทางเหลานะฮะแต่นี่ก็สเต็ปบอลถือว่าเก๋าเลยทีเดียว
ครับ โอ้โหเจ้าต้าหายจากเกมเลยครับเจ้าต้านี่64ไม่มีบทบาทเลยครับตอนนี้โอ้โหแล้วยังไงปั๊มบอลมาทองคำอีกแล้วทองคำดูลีลาแกแล้วยังไงคืนมาที่เซนเตอร์เจ้าบีขวางมาให้กับเจ้าเจผู้รักษาประตูแล้วเจ้าเทงบอลยาวมาเรียบร้อยเจ้าโยกขึ้นมงแล้วตัดบอลมาเอาเฮ้ยยังไงแม่เจ้าคุณมาช่วยโอ้โห
แหมวนไปมองไม่เห็นบอลครับแหมแต่จังหวะบอลมันไม่ได้ครับไม่งั้นนี่โดนจบสกอร์ไปแล้วมา โอ้โห มึนไปพักหนึ่งฮะหมายเลข18ฮะ หลังจากที่พยายามที่จะประคองเกมแต่แหมผู้เล่นของ
ชุดรับแขกครับนี่ครับมายังไง
ชุดรับแขกนะครับมา อย่างได้ทุ่มเข้าไปครับชุดรับแขก หมายเลข10ครับเวลาก็เหนื่อยล้อเหลือน้อยลงไปทุกทีฮะและจังหวะนี้หลุดมาบ้าง
ไม่ได้ครับเวลาบาดเจ็บ1 นาที มาดูครับ
เวลาเก็บ1 นาทีฮะ
สุดยอดพิเศษจำว่าสนามสองก็เป็นการซ้อมนะครับชั่วโมงครึ่งครับมา
อย่างได้ทุ่มเข้าไปครับชุดรับแขก มีคนเดียวครับเอาไม่อยู่แหมจังหวะนี้มีผลักนิดนึงโอ้โห
โอ้ ยครับฟาว
แม่นี่ครับโอ้โหน่ารักครับหมายเลข6เนี่ยรู้ว่าทำฟาวก็ยกมือขอโทษขอโพยครับแบบนี้น่าพาไปไกลๆครับคนนี้ฮะหมายเลข6
สุดยอดไทยจำกัดครับเดี๋ยวต้องมาดูฟรีคิก ระยะอันตราย โอ้โป้งเดียวดีจบได้ครับเดี๋ยวดูจะเปิดหรือว่าจะยิง ดูครับ กำแพงหกหลาครับมาจังหวะนี้
ดูครับส่งสัญญาณกันน่าดูฮะ รุ่งเจริญทรัพย์ครับ ตรงกลางก็ ยังไงฮะยังไม่รู้จะจ่ายแบบไหนครับแน่นไปหมดแล้วจังหวะนี้ลองสับมาโอ้โห
ติดบล็อกครับ
กรรมการก็ ดูในกาฮะว่าเหลือกี่วินาที ยังมีโอกาสให้กับ
กรรมการนี่ก็มาจากกรมนะครับนี่ครับ
ออกมาจากกรมเลยฮะ
กรมแรงงานครับ
โอ้โห
เพิ่งหยุดเมื่อวานนี้เพิ่งหยุดก็ไปในวันแรงงานแห่งชาติเดี๋ยวนี้มาตัดสินที่เข่งครับมาก็หมดเวลาครึ่งแรกครับมาเดี๋ยวมาดูครับพักสักครู่ครับเดี๋ยวมาชมคู่เราที่สองครับ